สวัสดีครับกลับมาพบกับสล็อตโจ๊กเกอร์ยังหวางเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่เกม Wild Giant Panda เหมือนเดิมเลยนะ วันนี้ก็วันเสาร์สุดสัปดาห์แล้วนะครับผมมาปิดท้ายกันหน่อยยอดวันนี้มากับทุน 4,000 นะ กับ bet 50 จัดไปครับผม ติดทั้งนั้นครับผม6เกมครับ โอ้โหมีเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะฮะ โอเค ก็ยิงยาง3ตัวเหมือนเดิมนะครับผมกับ10เกม free spin เรามาดูกันว่าไวล็อกแพนด้าจะมาสักกี่ตัวนะครับผมไปกันเลย ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสล็อตโจ๊กเกอร์ยันหว่างด้วยละกันนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปนะครับณตอนนี้นะครับผมไวล็อกแพนด้าก็มาแล้วครับผม4ตัว5ตัว6ตัวแล้วครับผมณตอนนี้เหลือ6เกมครับผม ใน bet 50นะฮะ ก็ยังมาเบาๆอยู่นะครับผม ใน bet 50เงียบเหงาจริงๆครับมาอีก1ตัวครับผม โอเค7ตัวแล้วครับ8ตัวแล้วฮะ เอาละครับผม อีก2รอบสุดท้ายจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมมาเพิ่มอีก1ตัวครับโอ้โห mega win บวกมาอีก 4,000 นะฮะ สุดยอดไปเลยครับผม เราก็จะไม่กดข้ามนะปล่อยให้รันไปเรื่อยๆนะฮะถ้ากดข้ามทีไรปุ๊บ งอยทุกทีเลยนะฮะ สายซื้อฟรีจะเป็นต้องมาชมช่องนี้เลยครับผมกับช่องสล็อตโจ๊กเกอร์ยันวานะครับ อย่าลืมนะฮะครับไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะอย่าลืมนะ และรอบสุดท้ายโอเคเป็นธรรมดาไปนะฮะ ในรอบนี้ก็จบกันลงไปด้วยที่ 5,910 นะฮะ โอ้โห แป๊บเดียวเองจริงๆนะฮะไม่ถึง3นาทีฮะ บวกมาแล้วเท่าไหร่ประมาณ 5,800นะ โอเคแต่เราก็ต้องไปต่อแต่เราต้องปรับ bet ลงหน่อยครับ ได้แล้วก็ต้องถอยครับผมเราก็ต้องปรับ bet ลงอีกนิดนึง เพื่อลุ้น ในร้านที่2นะครับผม บวกหน่อยโอเค55เกมจัดไปครับผม ใน bet 20ดูซิว่าจะติดไม่ติดนะครับมาลุ้นกันฮะ ไม่น่าจะติดนะครับผมในรันที่2นี้นะฮะ โอ้ยเรายังมีทุนอยู่กำไรอยู่นะฮะ ปรับ bet ลงมาเป็น10เหมือนเดิมฮะลงมาหน่อยฮะ ก็25เอ้ย3เอ้ย30เอ้ย25เดี๋ยว25 25 25เกมจัดไปครับผม จะติดไหมจะติดไหม โอ้โหในรันที่3ก็ไม่ติดครับผม แม่ ไม่ติดอีกแล้ว โอ้ยังไงต่อดี อ่ะกดลองเล่นธรรมดาดูซิว่าจะเป็นยังไงมั่ง กดไปเรื่อยๆแล้ว ตอนนี้ก็บวกอยู่ประมาณ 5,000 4,000 กว่า 5,000 นะ เฮ้ยแจ็คพอตแจ็คพอตมาไหมมาไหมโอ้โหไม่มาครับผม มาให้ลุ้นๆอีกแล้วฮะ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามอีกสักครั้งครับกับช่องสล็อตโจ๊กเกอร์หว่างสายซื้อฟรีสปิน พลาดไม่ได้เลยนะครับผมกับเกม Wild Giant Panda นะฮะ โอเค สำหรับรอบนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับผม